ครับวันนี้เรามาพบกับคู่แรกของเอฟซีฟุตบอลขอนแก่นตีหกประชาชนทั่วไปนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้ท่านจะได้พบกับแรปเตอร์เอฟซี เสื้อแดงกางเกงดำถุงเท้าดำนะครับวันนี้ พบกับเฮียหวังเอฟซีนะครับเสื้อสีฟ้าขาวกางเกงฟ้าถุงเท้าสีฟ้านะครับ ก็ เรามาชมกันครับคืนนี้ใครจะเก็บแต้มแรก ในซีซั่นแรกของ เอฟซีฟุตบอลขอนแก่นตีหกนะครับประชาชนทั่วไป ขอเสียงปรบมือให้แก่นักกีฬาด้วยครับ อะไรทีเดียวครับลูกนี้ เอาละครับเฮียหวังยังแก้ตัวได้ครับเก็บบอลเอาไปได้สวยครับเฮียหวังลูกนี้ว่ายังไงเฮียหวังลูกนี้ early cross เข้ามาแม่ยังโดนตัดเอาไว้ได้ครับ บอลยังเป็นของ เฮียหวังยังครึ่งบอลอยู่ลูกนี้ต้องได้ฟาวล์ครับถือว่า